อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกที
เขาบอกว่าผมมันชั่ว มันน่าขยะแขยง ไม่อยากยุ่งกับผมแล้ว
เฮ้ย
อาลิตาเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละโถเอ้ยผู้หญิงอะนะเขาชอบใช้อารมณ์ เดี๋ยวรอให้เขาแบบสักพักหนึ่งให้เขาหายโกรธอะไรเงี้ยก็ไปง้อเขาอีกทีก็ได้
ไม่มีประโยชน์พี่สาว เขาไม่ฟังผมแล้ว
มันต้องโทษไอ้ปานธงเว้ย ปานธงอะนะมันชอบหาเรื่องมาใส่ร้ายแก หาว่าแกพาไปทำแท้งมั้งละ แล้วความเป็นจริงอะแกคือทำใครท้องที่ไหนจริงไหมฮะไอ้ปานธงนี่
เจอเมื่อไหร่มึงตาย
เดี๋ยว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 ใจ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 
มาตอนนี้เลยมึงตายแน่
เฮ้ยนั่ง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  นั่งนั่งไว้นั่งไว้
อะไรพี่
เออ
เฮ้ย
โอ้ยชักยั่วแล้วเว้ย ทำขายหน้าอยู่เรื่อยเลยดูดิ กินอะไรเข้าไปวะเนี่ย อย่างนี้มันต้องหลังมือโชว์สักทีมั้ง
เฮ้ยกี่ทุ่มแล้วอะลง
โอ้ ห้าทุ่ม
กลับเถอะ
เออกลับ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  กลับแล้วไหม
กลับไปเลยพี่ พี่จะไปส่งเมียพี่
เฮ้ยแกไม่ต้องขับรถเลยนะเดี๋ยวไปเจอดงเจอด่านว่าเป่าเป่าเก็บไปประกันตัวเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่มารับเดี๋ยวพี่มารับ
ไม่ต้องห่วงขับไม่ได้ก็ให้หมามันขับไป
กลับ
เฮ้ยใจเย็น
พี่กลับก่อนนะชินภัทรนะ
ไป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  เดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บนึง
ถ่างตาไม่ไหวแล้วอะ
เออเออ นี่ไปห้องน้ำแป๊บนึงนะ
อย่าโกรธพี่นะ
ไปห้องน้ำแป๊บนึง
ขับรถดีๆพี่
แม่ทำไม
อืม
โอ้ยเดิน
นานมีด่าน โอ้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 เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เออ โอ้ย บอกให้ไปหาหมอก็ไม่ไปเนี่ยดูสินอนกรนดูสิโอ้โหทุเรศ ขวาเลี้ยวขวา เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้วแย่เสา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 แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
อะไร
ไอ้ไอ้ไอ้ปานธงปานธงปานธงมันจะไปไหนดึกดึกดื่นเนี่ยฮะ
อะไร อะไร ปานธงไฟไหม้รถชนไหมเฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปานธง
ไหนปานธง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะไปกินเหล้าร้านมันเป้าอ่ะ
โอ้ยจะไปไหนก็ช่างมันเถอะ
แล้วแล้ว ไม่ใช่ไอ้ ชินภัทรนั่งอยู่ไง
ฮะ
ร้านประจำของไอ้ปานธงอ่ะ
ฮะชินภัทรอยู่
เออ
ตายแล้ววกรถเลยวกไปทางโน้นตามไป
วกวกไหนอะวกไหนวก
ก็วกก็กลับไปทางเดิมไงเล่าโอ๊ยแค่นี้ไม่รู้เรื่องเร็วๆเดี๋ยวมีวางมวยกันแน่ๆเร็วๆวกไปสิ
เฮ้ย
โอ๊ยเร็วๆไอ้โหลนี่โอ้
เฮ้ย
ยมันจะมาจออะไรเนี่ยฮะ ไอ้
จะ
ก็จะรีบไปนี่จะมาพูดอะไรมากอีก
จะจะรีบไป โอ้ยไอ้
โอ๊ย ไอ้แม่งเอ้ยเร็วไป ไปเลย
ลูกพี่ครับ นั่นนายชินภัทรนะครับลูกพี่
ใช่ เมาอย่างกับหมา
ปานทอง มึงใส่ร้ายกู
ลูกลูกพี่ครับ
เฮ้ยชินภัทรโอ้ยนี่ ไหวไหมเนี่ย เมาแล้วเนี่ย ถ้าเมาอย่างนี้นะเดี๋ยวฉันพากลับบ้านดีกว่าเพื่อน
มึงไม่ต้องมาตอแหล มึงหลอกคนอื่นได้เว้ยแต่มึงหลอกกูไม่ได้ เร็วมึง
เฮ้ยโธ่ชินภัทรบอกว่าโอ้โหยืนดีหน่อยที่ระวังหน่อยเพื่อนโอ้โห นี่ เพื่อน แกมาไม่รู้เรื่องขนาดนี้ เดี๋ยวฉันพาไปส่งบ้านเอง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพัด เฮ้ย
เฮ้ยปานทอง เฮ้ยอย่าเลยอย่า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 ถือโอกาสคนเมาแล้วมาใส่มาใส่อย่างเงี้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอาเปรียบกันดีกว่า
เฮ้ย
พัด
อะไรกันวะ
จิตพัฒน์ลุกเร็ว
นี่
ใช่ไหม
คนในร้านเขาเห็นกันทั่ว
ใช่
ว่าชินภัทรเนี่ยเมา
เออ
แล้วก็จะมาทำร้ายฉัน
ไอ้ลุกไป
มาเพื่อนเป็นไรมากไหมเนี่ยมาฉันช่วยดีกว่า
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยโถ่ไอ้ปลาห้าหัวสองหน้า ไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นห่วงเพื่อนหรอกเว้ย สาว
ฮะ
ไปเคลียร์ค่าเรา เดี๋ยวไปรอที่รถนะ
โอเคโอเค
ไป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 
เดินดีๆนะ
เออ
นี่ ฉันน่ะไม่ชอบสร้างภาพเหมือนแกหรอกนะจะบอกให้ วันนี้นะถ้าหากว่าจะด่าฉันว่าปากจัดปากปลาร้าก็เอาแต่ฉันจะขอด่าแกหน่อยเถอะ ไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้เพื่อนทรยศ คอยดูนะวันหนึ่งนะฉันจะฉีกหน้าแกให้กระจุยกระจายเลยจะบอกให้
ผมว่า <laughs> อย่าไปถือสาเจ๊กันเลยนะครับ
ครับผม
สงสัยเจ๊ก็จะเมา
ใช่
หรือไม่ก็ อาจจะทะเลาะกับผัวนะครับ <laughs> สงสัยผัวไม่ทำการบ้าน
เออ
ทานกันต่อครับทานกันต่อครับ
ระวังหน่อยระวัง
ยกยกก้าวครับ
สูงค่ะโอ๊ยแต่แล้ว
ยกก้าว โอ้ย
โอ๊ยเอาไปที่เตียงไปที่เตียง
ระวังระวังแง่เตียงหน่อย
โอ้ย
โอ๊ย
เพิ่นไปเจอพวกปานธงที่ร้านเหล้าครับก็เลยมีเรื่องกันนิดหน่อยครับ
หนีไปหาแม่ลิตาสิพอกลับมาก็เจ็บตัวอย่างนี้แหละแม่ไม่เห็นใจหรอก
ชินภัทรเขาน่าสงสารออกนะคะเออเห็นเห็นแก่ความรักเขาเถอะค่ะ
มีเพื่อนอย่างพวกเธอเนี่ยคอยแต่จะยุยงส่งเสริม ถึงได้หลงแม่ลิตาจนหัวปักหัวปั๊มอย่างเงี้ย
อุ้ย ชื่ออลิตาไม่ได้หลุดจากปากเสาเลยนะ
นี่ขอบใจนะที่มาส่งลูกชายฉันแล้วฉันว่าเธอเนี่ยกลับกันไม่ได้แล้ว
เธอนี่ทำซวยไปด้วยเลย
นี่ไม่ต้องมาเถียงกันหรอกกลับไม่ได้แล้ว
ไปไปค่ะสวัสดีค่ะ
ไปก่อนนะเพื่อน
คราวหน้าถอดหมวกด้วยนะคะขึ้นมาน่ะ คุณลำพาขา
ว่าไง
เมื่อคืนนี้คุณชินภัทรหนีออกไปไม่มีใครไหวตัวทันเลยค่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยคืนวันแต่งหนีออกไปอีกพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะเนี่ย
นางหวี
คะ
ปากแกนี่มันเสียนะพูดอะไรเป็นลางอ่ะไปเดี๋ยวผ้าชุบน้ำมาเร็ว
ค่ะค่ะชุบน้ำ
รู้นะ
จริงสิ เกิดพี่ชินภัทรหนีไปวันแต่ง เราไม่ต้องเป็นไม้ขันหมากหรอ
พี่ชินภัทรคะ
อืม
อยู่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวนุชจะแสดงเอง
คุณนุช
พี่หวี
ขา
พี่หวีเข้ามาทำอะไรในห้องคุณชินภัทรนะคะ
อ๋อคือคุณลำพานะคะให้หวีมานอนเป็นเพื่อนคุณชินภัทรเผื่อตื่นขึ้นมากลางดึกอ้วกแตกอะค่ะจะได้ดูแล
อ๋อ
โอ้ โหนี่คุณนุชนี่ก็แอบเซ็กซี่เหมือนกันนะคะเนี่ย
อ๋อ คือชุดนี้เพื่อนหนูซื้อให้วันเกิดนะคะ คือไม่ค่อยได้ใส่หรอกค่ะนานๆนานๆจะใส่ที แล้ว
ค่ะ
แล้วไอ้ผ้าคลุมนี้ก็หลุดตอนไหนก็ไม่รู้
อืม
หนูไม่รู้ตัวจริงๆนะคะ
ค่ะ
คือหนูเป็นห่วงพี่ชินภัทรมากอะค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม
เออ พี่หวีคะ
ค่ะ
เอางี้ดีไหมคะ เดี๋ยวพี่หวีกลับไปนอนที่ห้องก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนุชดูแลพี่ชินภัทรต่อให้เอง
อุ้ยไม่ดีแน่นอนค่ะคุณนุชค่ะอย่าลืมสิคะว่าคุณสองคนน่ะยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะนี่ดูอย่างแม่ลิตาสิคะเห็นไหมโดนเมาทะลักทลายโอ้โหจนไม่มีหน้ากลับมาที่บ่อไร่อีกเลยนะคะ แต่หวีว่าทางที่ดีคุณนุชรีบกลับไปนอนที่ห้องก่อนดีกว่าค่ะถ้าคุณลำพาตื่นมาเจอเข้าอ่ะเดี๋ยวจะโดนเอ็ดนะคะ
เออ เออนั่นสิคะ นุชก็มัวแต่เป็นห่วงพี่ชินภัทรจนลืมไปเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้างั้นนุชกลับไปที่ห้องก่อนนะคะ ฝากดูแลพี่ชินภัทรด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ
ชวี สารแน่นะชอบขัดขอชาวบ้าน ฉันขอแช่งให้แก หาผัวไม่ได้สิบชาติร้อยชาติเลย